ยูจินไปไหน
ไปใต้ค่ะ <laughs> ยูจินไปใต้เดี๋ยวลูกตอนนี้อยู่ไม่เกตลิลลี่เจนนี่ยูจินไปใต้
ยูจินเดินเล่นอยู่ บีบีเจนนี่ปักตะกร้าไหน tone up หรือเปล่าวันนั้นที่ขายกับน้องน้องยิ้มหวานใช่ไหม แต่คืนใกล้ tone up เลยเยอะถึงมดจำได้ไหม
วันนี้นะคะแม่เกตทำแกงพุงปลา ปัดเอาน้ำกะหล่ำปลีตัวน้ำปลา
อ่า
จากนั้นเลย ตัวเจ้าคั่วไก่บ้านให้ลูกแล้วก็ต้มขี้มินสักหม้อ ต้มก๋วยเตี๋ยวบ้านเราต้องก๋วยเตี๋ยวต้มเปรตนะคะ จริงก๋วยเตี๋ยวต้มเปรต ต้มไก่บ้านอยู่ๆมานั่งกับแม่เจ้าค่ะ ไอ้เดี๋ยวเราอยู่ปิ้น <laughs> ตื้อ ให้ลูกมา ตื้อให้ลูกมา
ยูมากินข้าวลูก ทุกคนกินข้าวหมดเลยเนี่ย
สู้ๆค่ะ
สีผมแม่เกดสวยจังวะ
ก็จมจริง
ฉันหนังคงโยมไม่จุ่ม
คือซี่ช่วยคนละแบบบางคนก็เจ็บ คนออก
ใครอยากได้กาแฟแม่เกดแต่ก็แสนใจนะไปกินจัดปูไอ้ดีแต่เดี๋ยว เพิ่งเปิดตัวจัดปูเลยนี่
เนี่ย โกโก้คนจ่ายละมือในตู้เย็นด้วยแกง
ฉันตัวทำแกงเสร็จกินนี่ไปเลย
ไปไหน
ไม่รู้ไปไหนวันนี้ฉันทำแกงพุงปลาวะ
ไปทำบุญเลยค่ะไปช่วยได้กำพร้ามา
เก็บ ร้อนๆ มันฉันอยู่ในกินของร้อยแน่นอนตื้อ
ไม่ต้องยับแบบนี้หรอก
กินมุกอะไร
วันที่ใช้ครีมกับสกาย หนูสั่งแชมพูลิลลี่ใช้ดีมาก
เก็บร้อยเก็บแบบไปตามมัน
จริงเหรอ
อันนั้นเธอเดี๋ยวได้กะหล่ำปลีตอดน้ำปลา มันก็ต้องตอดกับน้ำปลา บางคนก็ไปพัด ไม่อยากพัดน้ำปลานี่ก็ทอดน้ำปลา เวลาอยู่ปินมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแล้วว่าโอ้ งามเอ้ยงามเอ้ย
ดูราจินมาแล้วนะ ดูราได้ก็ดิ
โรราลูกจิ้น
อะไรดี อันนี้ดูราได้เดียวตั้งถือได้
โรราลูกจิ้น
เอาลูกกิน มาแล้ว
ลูกกินเป็นกี้
ไอ้น้องกินข้าวอยู่
จากน้ำตลอดโรราลูกลี่ เป็นโรราต้องมีคำว่าลูกนำหน้าไหมเออ
โรราลูกจีนลูกลี่ลูกจิลูก
แม่ทำว่าจัดโปรกาแฟแม่จักรอยตุ้งดิอยากใกล้นี่
รวยทุ่งเหรอ
อย่าบอกว่าไม่มีก็
อันที่ใครไปแล้วคุณไม่ทุกที่เหรอเจน
ถูกแล้ว
เออต้องเยอะแต่เลยคะ ผมเป็นคนจันกันตามได้ แต่อะไรดีคะ ลูกชิ้นได้แต่ได้แค่ไรลูกชิ้น ฮะ เออรำเลียได้แต่ได้คะ เจ้าแต่ได้คะโรลลูกชิ้น
ได้คนตรงใกล้ว่ากาแฟแม่เกนะ คือกาแฟอะไรเป็นกาแฟคอลลาเจนกับไฟเบอร์นะ ใครที่ว่าชอบกินคอลลาเจนกับไฟเบอร์นะเรามีในรูปแบบของกาแฟ
อืม
เป็นกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ
กาแฟรถเก่าหนัง
อืม
เธอนี่ชักนำไม่ลาว
เออ ไม่ปนอะไรแล้วเนี่ย
นำไปสู่โถรับโถโถ
สู้สู้เบอร์
พี่รอยังอยู่ไหม
ชุดเร็วไม่อยู่เร็วอ่า ชุดเร็ว เราไปภูเก็ตล่ะ
ไป ไม่เที่ยวไปอ่ะ ไปบ้าไม่เรื่องบอก
เดี๋ยวมันจะน่าไปเจอนี่แบบทำให้เลยได้เหรอ อาจารย์ เลือดเยอะ
วันนี้เดี๋ยว สวนสยามเดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้นะคะ
ฮะ
ของสวนสยามงานรีวิวค่อยคุยพรุ่งนี้
ไม่ได้ยินเลย
งานสวนสยาม เขาว่าเข้าใจผิดเขาผิดเองอันเนี้ยแต่ว่าเขาจะขอต่อรองเดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้เลยพี่เจนไลฟ์ก่อนเลย
ขออะไรกัน
ค่ะเดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้ดูร้านหนึ่ง
วันนี้จะใครได้ตรงเบิ้ลนะกับเฟยนะ
จริงเหรอ
เป็นป้านออเดอร์ไหม
อืม
อ๋อก็ใกล้ละอีเรียบตุ้งเดียวจัดโปรตีที่ใครอยากได้กาแฟกดนึ่งกี้ไหนจริง
กดนึ่งมาเลยดิ
ต่างคอลลาเจนต่างไฟเบอร์ลงตุนหมากไปแรงมากไหม
อืม
ที่จริงกันได้แต่คอลลาเจนก็ได้เนาะต้นทุนได้ไม่มากแต่ว่ามีไฟเบอร์กันคนก็คือกินทีเดียวได้ต่างคอลลาเจนต่างไฟเบอร์นะ
ใช่
โอ้
เพราะว่าฉันกินแล้วว่าย้ายทุกคนได้ทุกอย่าง เพราะว่า
แม่มีแต่คนอยากได้กดนึ่งไปเลยอ่ะ
ฉันอ่ะ มันต้องแบบนี้
นี่เธอกินแกงไตปลาแล้วเหรอ
กินอยู่
แกงผุงปลาก็ได้บ้านเราไม่ต้องเตะปลา <laughs> ผุงปลากันเนาะ
โอ้มกดนึ่งลุยชาติ
อ่า
แม่นี่ก็ค่า20ตุ้งที่ก็ราคาพิเศษเอาเนื้อให้แม่ตุ้งละร้อยเอง
อืม
นี่ก็แม่ลดร้อยหนึ่งเนื้อให้แม่ตุ้งละร้อย อาทิตย์ก็ได้
โอ้อยู่แรงเอา น้องก็กำลังเปลี่ยนเนาะ อันเดียวก่อน แม่จิ้มเลยว่าร่อยไหมแม่ทำเลย
ปกติกี่บาทอ่ะปกติแม่ขายกี่บาทตอนนี้แม่
เข้มบ่
เอาลองจิ้มเลยเนาะ
เอ๊ะไหนนี่ก็บอก
390แต่ก็กดได้355นี่
นี่ปกติไปร้อยเก้าเหรอ
เออแต่ว่าจริงๆใกล้509
โอ้
อันคือถูกเลยอ่ะจิน
จอบแม่เกดแรงยัง ทุกคนเดี๋ยวหนูจะให้ กด1 นาทีว่านะ2 นาที ไม่ได้อยากจัดโปรอ่ะนี่รู้อ่ะมันดะวะ
เขาลั่น <laughs> ลั่นไปกินเหล้า
แม่นี่ก็ลดเลือ359นะ
รถมาแรง
359 3 นาทีพอถ้าไก่ก็ตันก็ตันไก่ไม่ตันก็คือไม่ปลื้อไง
เออเดี๋ยวฉันขอเตะตื้อ
อันนี้อยู่แบบนั้นแหละ
<laughs> น้อง คือนี่กำลังปรีตอนน้ำปลาจริงต้องแบบนี้เนี่ย
เข้มแรง
มึงเลยก็ต้องกินแบบนี้ไหมอ่ะ เอาไม่จบปะไม่ร้อยเหรอ น้องไม่จบปะกันแล้ว
ทุกคน
มันยาวไม่ร้อยเนี่ยอันนี้กินไม่ร้อยอันนี้ร้อย
ใส่เอาเลยค่ะ ใครจะเอากาแฟไม่เกตนะคะให้3 นาทีนะ
เอาพ่อ
อ่ะแก้ว ขอน้ำร้อนหน่อย โอเค
ขอก็สวยเลย
แม่นี่ลดราคา ขึ้นกี่บาทอ่ะ
มาลดเนี่ยตะกร้าตัวเองตะกร้าไม่เกตอ่ะ
ทุกคนขึ้นกี่บาทอ่ะขอโปรส้มเจนได้เดี๋ยวขอขายกาแฟรอบเดียว ไปตามต้ากาแฟก็หลานี่
เออได้กี่บาทหนาวเลยก็ดี
แม่นี่ใจไป20 บาท
เราได้หน้าที่ไปเลย พ่อผมจะหนอพ่อตรงพ่อนะ
นี่เหลือ18 บาทแล้ว
โอ้
มีว่า60เลียว
นัว ใช่แต่ไรไปแล้วนูรี่จัดการนูรี่
ทุกคนเหลือ 2อุ้ยมีคนกดได้359 บาทกิ้ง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  ใส่เถอะ
เย็นไม่ได้ยี่สิบ
เออ โรใช่แต่ไรเลี้ยเลยที่
ก็ให้คนกดช่องหนาที่นี้
อ่า
มีคนกดได้179เมเล่นักไหม
อ่าอ่า
ทำไมมีคนกดได้179 ว่ะ
อ่ากาแฟไม่เกตตีนี่เนี่ย ตีนี่ได้กินกันทุกคนไม่เกตกัตุน
เอา <laughs>
ตายตายจัน
เดี๋ยวชงให้ดูเดี๋ยวชงให้ดู
ตายทุกคนทุกคนเออจันตายจันคิดมาเป็นปีเจนนี่มาลดชาติ
เมนี้เหลือ1 นาทีแล้วเอาไม่เล่นหมากแล้วเอา เหลือ1 นาทีใครอยากได้กาแฟเหลือ1 นาทีน้ำเยอะไปไหมใส่มา120เหรอ
ไม่เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวแม่ใส่ให้เอาวางไปเลยเดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้ใส่น้ำน้อยๆนะคะทุกคนจากกาแฟไม่เกตต้องกินน้ำน้อยทำใจกาแฟให้นะคะทุกคนจำไม่เกตเลยถ้าใครอยากอร่อยใส่น้ำน้อยก็จะกินเป็นช็อตสมัยเนี้ยก็ไม่กินเยอะ
ทุกคนเหลือ1 นาทีกับ20 วินะจ๊ะเอาแม่จงให้เลยเร็วอีหมดเวลาแล้วไม่จงสิ
ตุ้งที่แกะแล้วมีไหมคะ วางตรงนู้นลูกวางแล้วไปเอาที่แกะแล้วมาทุกอันนึง อยู่ตรงข้างใน ไม่ชงให้ข้าวกันจะกินก้องไก่ใกล้พี่น้องเออ เหมือนกับโรราโรงครู
กาแฟไมเกตนะทุกคนเป็นกาแฟคอลลาเจนแล้วก็มีไฟเบอร์ในตัวเลยคือแบบว่าพรีเมียมอย่างแรงคือ
ใช่
สารสกัดแบบรวมกัน2 อย่างใน1 ถุงอ่ะ
ไหนอะพี่เอ็นกดตรงไหนนี่